Cone cell กับ rod cell เนี่ยมันเป็นเซลล์รับแสงได้ ที่อยู่ใน retina ของตาเราเลนตา อันนี้เลนตานะครับ แสงมันก็เข้าเข้ามาในลูกตาเนี่ยผ่านเลนผ่านเลนตา แล้วก็เลนตาก็หักเหแสงฟืบไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งจุดนี้ ตรงเนี้ยเนื้อเยื่อข้างในเนี่ยสีเหลืองๆตัวนี้นะ เนื้อเยื่อข้างในเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อชั้นในของตาเรียกว่า retina ซึ่งใน retina เนี่ยจะมี rod cell กับ cone cell rod รับแสง cone รับสี การจำแนกแสงสีของ cone cell เคยออกข้อสอบด้วย แม่สีของสารสีคือแดงเหลืองน้ำเงินใช่ไหมแต่ถ้าแม่สีของแสงสี แสงสีจะเป็นแดงเขียวน้ำเงินนะครับน้องๆจำง่ายๆว่า อาร์ จี บี R ก็คือ red ใช่ไหม G ก็คือ green แล้วก็ B ก็คือ blue นะครับ ก็คือ cone cell ในตาเราเนี่ย ในเนื้อเยื่อ retina ของตาเราเนี่ยนะครับ สามารถจำแนกแสงสีแดงเขียวน้ำเงินได้นะครับ